เรามีวัตถุประสงค์ ในการให้ลูกค้าเรียนรู้เพื่อความประหยัดนะครับ ทุกท่านเห็นกองที่อยู่ตรงหน้าไหมฮะอันนี้คือเงินที่เราจะต้องเสียต้นทุนนะครับ ไปกับสิ่งเหล่านี้นะครับผมจึงนะครับ มาทำคอร์สการให้คำแนะนำนะฮะเพื่อลดนะครับค่าใช้จ่ายกับสิ่งที่อยู่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ครับ นะฮะ นะครับรวมถึงเคมีหลายๆอย่างด้วยนะครับคือไม่ใช่บอกว่าเราจะเลิกใช้มันนะครับแต่เราจะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดและใช้มันให้น้อยที่สุดเพื่อความประหยัด นะครับของโรงงานผลิตน้ำดื่มของเราเพื่อลดต้นทุนนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ประหยัดค่าแรงได้เราไม่สามารถที่จะประหยัดค่าน้ำมันลงได้เพราะว่าน้ำมันมีแต่แพงขึ้นนะฮะแต่เราสามารถกลับมาดูแลตัวเองแล้วให้ประหยัด ในสิ่งที่เราควบคุมได้นะ ไอสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเช่นค่าแรงมันต้องเป็นไปตามประเทศน้ำมันต้องเป็นไปตามประเทศและผู้นำประเทศนะครับที่ที่เขาจะช่วยเราอะนะฮะอันนั้นอะเราควบคุมไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไส้กรอง พี พี Big Blue ที่เราใช้ไปเนี่ยฮะถ้าเรามีความรู้เราจะไม่ได้ใช้ แล้วมันเกิดเป็นค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้ครับ นะครับเราสามารถที่จะใช้ความรู้หรือว่าไม่ก็เป็นเคมีที่ใช้เนี่ยฮะมันก็ใช้น้อยลงถ้าเราใช้อย่างถูกต้องนะ แล้วจะเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยครับแล้วก็จะประหยัดเงินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะฝากลูกค้าทุกท่านนะครับว่าถ้าเรามีความรู้ในแต่ละเรื่องที่เราใช้งานนะฮะนะฮะของพวกเนี้ย มันจะลดลงไปเยอะเลยนะครับ นะฮะถ้าสมมติว่ามันลดค่าใช้จ่ายลงไปได้ครึ่งหนึ่งของกองนี้ล่ะ มันก็เป็นเงินที่จะจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเรานะ ความรู้เท่ากับประหยัดครับ ลดค่าใช้จ่ายเท่ากับรายได้ครับ